ใหม่นะพอดีคลิปมันเดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิปใหม่โอเคก็มาต่อกันนะเราก็จะฟาร์ม item ก็จะมี หน้าตาก็จะประมาณนี้เราก็จะเลือกหน้าตาทรงผม ได้ว่าทรงผมแบบไหนว่าทรงผมแบบไหนอะไรยังไง เราชอบทรงผมสไตล์แบบไหนแต่ของผมจะชอบเป็นทรงผมอย่างนี้นะ หรือว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหน แล้วเราก็ เลือกทรงผมมาแล้วก็ เรื่อยๆแล้วก็มาดูใบหน้าโครงหน้าปึ๊บปึ๊บ โครงหน้าแบบไหน ม่านตาตัวแบบไหนผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน สีดำ ตาแล้วก็เลือกครับดูว่าแบบไหน คิ้วเลือกเอาแบบไหน แบบนี้แล้วกัน เราก็เลือกเอาเป็นแบบไหน เราก็เลือกเอา ก็ปรับแต่งได้หมดส่วนมากเกม ตัวเกมระบบเกมมันจะระบบเกมพวกนี้มันจะเป็นเกมที่แนวที่แบบแบบ แต่งตัวละครให้ดูเท่ดู แบบย้อนยุคดูแบบว่ายุค แบบ ยุคย้อนยุคแบบสวยงามมาดูแบบว่า ชอบเกมนี้มันดูแล้วมันดูมัน smooth อะมันดูแบบ ตอนฉากนี่ แล้วก็สู้กัน ดูตรงนี้นะครับผม ถึงเสียจำนวน แต่ อันนี้ เราลบ เฮ้ย โอ้โห ฉากเปิดตัวแบบ โอ้โห นั่นแหละครับฉากเปิดตัวอลังการมาก
这是何处？
อ๋อนี่คือ
还是
你执意拦我去路，我只得将你困在幻境之中。
幻境？小芷，
父亲被五大门派围攻，生死未明。无论如何，我都会陪你一起面对。父亲，
ไม่ใช่
等我。
ใช่
请少侠根据喜好选择镜头模式。
为求长生，
请少侠上下滑动屏幕，调整视角，滑动左侧摇杆可以进行前后移动。点击右侧普攻按钮进行攻击。
他已犯下太多杀孽，但他的罪行无需你来承担。
ก็ฟาร์ม ตู้
点击右侧技能按钮释放技能。
ผมชอบเล่นเกมอย่างนี้อยู่แล้วส่วนมากเกมอย่างนี้มันจะแบบ ตัวภาพมันจะแบบ smooth มันจะแบบ smooth มันจะแบบว่าทำให้เราไปเหมือนเรากลับไปในยุคนั้นอะเหมือนเรากลับไปในยุคแบบอย่างนั้นอะแต่ว่าตัวเกมมันจะแบบภาพสวยมากคือแบบ
全是地
ตัวภาพของเกมมันจะสวยมากนะปึ๊บปึ๊บ
场，
ปึ๊บ
你为何就看不
ข้ามปึ๊บ โอเค
同我回去。
ก็ผ่านไปเรื่อยคือด่านเกมมันง่ายมากแล้ว วิธีการผ่านก็คือเราทำตาม step มันไปเรื่อยๆเลยแล้วคือเล่นตามที่มันเล่นตามเนื้อเรื่องมันเลย
前方敌人来袭，点击右侧轻功按钮进行躲闪。
เล่นตามเนื้อเรื่องมันเลยเนื้อเรื่องมันบอกให้เล่นยังไงก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องเลย แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านเองประมาณนั้นอะ แต่ผมขอผ่านตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน นี่ตัวบอสใหญ่ ที่นี่บอสใหญ่
他们说要驯服，你便俯首；他们说要谦卑，你便跪拜。 <laughs> 真是可笑！师门之义，同伴之情，到头来
อะไร
不灭
โอเค
万世至尊，
ฮึดสู้มา โอ้โหฮึดเหรอโหชอบตัวอย่างทางการ
微末之意，何以撼动神明之威？渺小，以坚守心中之道。
หลายเดือนก่อน ประมาณนี้เราไปหาเล่นกันดู เจอทุกคนเจอกันขอบคุณมากครับ